สวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 5 นะครับ part ที่ 9 แล้วนะครับผม อ้าวมอริสันครับ มาร้าน Devil may cry ของ Dante 3 พฤษภาคม 2 ทุ่ม 8 นาทีไม่กี่สัปดาห์ก่อน เฮ้ยเคาะประตูไม่เป็นหรือไงมอริสัน
Could have at least knocked, Morrison.
โอ้ ลืมไปเลยนะ คือฉันมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย อยากฟังอันไหนก่อนล่ะเลือกมาเลย โอ้
Just
ว่ามาเถอะ
Bad news it is.
งั้นข่าวร้ายแล้วกันนะ แม่หญิงแพตตี้
Lady Patty Feathers are all up.
เริ่มจะหัวเสียแล้ว
See, she wants to invite you to her birthday party,
นี่นาย รู้ไหมว่าเธอกำลังชวนนาย ไปฉลองวันเกิด แต่โทรศัพท์นายดันถูกตัดซะได้
but your phone is disconnected.
เฮ้ย
You're a smart one, Morrison.
ฉลาดนี่บริษัท เห็นหรือเปล่า
You notice the electric and water out too?
ว่าน้ำกับไฟก็โดนตัดด้วย
I expected nothing less.
ฉันไม่ แปลกใจเลยสักนิด
So what's the good news?
แล้วไหนข่าวดีล่ะ
I got a gig.
โอ้ฉันมีงานให้แถมจ่ายล่วงหน้า
Cash up.
จ่ายล่วงหน้าเหรอต้องงี้สิ
Cash up front. This I like.
น้ำไม่ไหล มาสักพักแล้วแถวส้วมก็ยังตันอีก
Water needs turning on and those toilets need flushing.
Water, gas,
นี่ค่าน้ำแก๊สแล้วก็ไฟฟ้า แล้วก็โผล่
coming out of your cut.
หัวไปข้างนอกบ้าง เป็นนายเต็มตัว
You're a real agency now.
แล้วดิเธอ อ้าวไฟติดทันที อ้าวโทรศัพท์มาครับ Devil may cry
Devil may cry.
Dante Dante รู้ไหมว่าฉันพยายามโทรหานายกี่ครั้งนับไม่ไหวแล้วนะ โอ้พระเจ้า คืนนี้มีปาร์ตี้วันเกิดฉัน เย้ฉัน18แล้ว ฉันไม่เด็กแล้วนะ
เฮ้ยไอเด็กบ้าเอ้ย เอ้าอยากจะโทรมาอีกเฮ้ย
Okay, Morrison,
โอเคมอริสัน ฉันรับงานของนาย
I'll take you up on the gig,
แต่มีเงื่อนไขนาย
but only
ต้องพาฉันหนีออกจาก
if you can get me out of that hellish birthday
ปาร์ตี้นรกบ้านั่น ฮ่าฮ่า
Consider your RSVP declined.
เยอะๆการปฏิเสธคำเชิญ เยี่ยมเลย นี่คือลูกค้าของนาย ฟังนะฉันจะไปหาเลดี้กับทิสว่าจะชวนมา
Listen, Lady and Trish,
แจมด้วย
bringing in on this.
ฮะไม่เอานะนายคิดว่าฉันไม่เอาอยู่หรือไงอะ
On my own?
It's a big job.
นี่มันงานใหญ่ งานใหญ่อะ Dante
Big job, Dante. You're gonna need the help.
นายจำเป็นต้องมีคนช่วย
So,
แล้ว นายชื่ออะไร
what's your name?
I have no name.
ฉันไม่มีชื่อหรอก
I am but 2 days old.
ฉันเพิ่งจะมีอายุ ได้2 วันเอง
Just kidding.
แค่ล้อเล่นนะ
You can call me V.
เรียกฉันว่าวีก็ได้ โอ เควี
Okay, V.
นายเล่ารายละเอียดของ
Why don't you tell me everything about this job?
งานมาให้หน่อย
A powerful demon is about to resurrect, and we need your help, Dante.
ปีศาจ ทรงพลังกำลังฟื้น คืนชีพ และเรา ต้องการให้นายช่วย Dante
Now that's a familiar term.
ฟังกูก็หูเป็น บ้านายรู้
Do you have any idea
อะไรไหมว่าฉันเคยได้ยินประโยชน์นี้มากี่ครั้ง
times I've heard that exact same line?
แล้ว แต่ครั้งนี้
This is
มันพิเศษ
special.
Special.
พิเศษ โอเค
Okay. So what's so special about this
หมายความว่า ไงว่าพิเศษน่ะ
This demon
ปีศาจตัว นี้คือเหตุผล
is your reason. Your reason for fighting.
ที่นายต้องต่อสู้ แล้วปีศาจนั้นมีชื่อหรือเปล่า
This demon got a name?
ใบ้แล้วแต่ขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่าชื่ออะไร กลับมาเล่นตัวละครวีครับผมเอาดั้งเดิมนี่แหละอินกับเนื้อเรื่องนะครับผม เอาละเริ่ม mission ที่ 9 กันเลยครับ15 มิถุนายน 10:06 น.เอากิฟฟอนครับ ไปสำรวจอะไรเอ่ย เฮ้ย อันนี้มันตัวจากภาคแรกนี่นะ อะไรวะเนี่ย หาเจอไหม คือข้าไม่รู้ว่าข้าเจออะไรแต่ข้าว่าข้าเห็นปีศาจกำลังเต้นอยู่เนี่ย
Well,
งั้น ฉันว่าเราคงต้อง
then I guess we keep going.
ไปต่อ
The Devil Sword Sparda is nearby.
ฉันว่าดาบปีศาจสปาร์ด้าอยู่ใกล้ๆแล้ว โอเค ได้เวลาโชว์พลังของสัตว์อสูรกันอีกรอบหนึ่ง มันมาจากราก ของไคฟอร์ด
It's coming from the Qliphoth's root.
แน่นอนก็ต้องมีพวกมารผจญมาเลย มาชาโดกริฟฟอนไป วู้ฮู้ฮู้ นวดมันให้นิ่มตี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 โอเคมันซีดแล้วครับ เฮ้ยหลบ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  นี่นี่ตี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 อันนี้ซีดเหมือนกันทิ่มไปเอ้ไปอุ้ยฮิปเปอร์ฮิปเปอร์ ไปเลยไปไปนวดมาให้นิ่มอย่างนั้นแหละมาซีดแล้ว เฮีย เซอร์วิส โอเคไปกันต่อเลย อ่ะวิ่งไปเลยครับ ชาโดสไลด์ไป cutscene ไอ้พวก Reaper ครับสองตัว เสียงอะไร เอาเฮ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ้โหชนไม่เลือกหน้า พังเลย ตัวอะไรเนี่ย แนะนำหน่อยสิว่าแกชื่อว่าอะไร ไอ้สองขาความหิวโหยอันนิรันดร์เบฮีมอส โอเคเบฮีมอสนั่นเองครับ ไป กิฟฟอนชาโดลุย ไป Devil Trigger ด้วยครับ วู้ฮู้ กิฟฟอน Devil Trigger ไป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 ตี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 นวดมาให้นิ่มเร็ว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 โอเค Reaper ตุยครับ เอ้ย ไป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 วู้ฮู้ฮู้ ไปเลยสองคู่หูเฮ้ยหลบได้ ไปไปไปยิงเลเซอร์ไปครับ ไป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 เก็บเกตก่อนเฮ้ยเบฮีมอสมาหลบได้ ไหนมาวู้ฮู้ฮู้ ไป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 ตัวใหญ่ก็ต้องเจอตัวใหญ่สักหน่อยเร็ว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  รวมให้เน่มเลย โอ้โหกระโดดมาด้วยเฮ้ยกรอบมันแตกเลยนี่นะเอาริปเปอร์ตุยครับ อ้าวไอตัวอิโตคุไปด้วยคนแล้วแล้วไอเบฮิมอครับนี่ตีมันไอหมุน Triple S ครับอ้าวซีดแล้วก็ไปเลยเตรียมตัวให้ดี รอก่อนครับรอก่อนแล้วก่อน ไปลงนรกซะเรียบร้อยครับผม โอเคทางก็เปิดแล้ว เอาละไปกันต่อเลยครับผม วิ่งไป สไลด์ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บไปกันต่อเลย ได้ยินเสียงนี้ก็ต้องมีพวกมารผจญไอ้ตรงนี้นะครับเราต้องเรียก Nightmare ออกมาไอ้ตรงนี้มันจะมี gold orb ด้วยแต่ผมเก็บไปละ ไปกิฟฟอนชาโดลุยไอ้ตัวไลออสครับพอที่แล้วผมจำผิดเป็นเคออสเลยมาผมจำถูกแล้วไลออสไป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 จัดการมาเลยทั้งสองตัวเร็วเร็วเร็วจัดการมันยิงมันยิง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 นวดไอ้นิ่มไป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  วู้ อ้าวสายฟ้าเพชรฆาตเร็ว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 ชาร์จกิฟฟอนชาร์จครับนี่เลเซอร์เป็นรูปตัววี วู้ฮู้ฮู้ทิมไปทิมไปโอเคซีดละ โอเคตุยไปหนึ่งตุยไปอีกสอง แล้วเอาตัวสุดท้ายครับตีมันตีมัน วู้ไป ยิงไปยิงไป นวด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 ยิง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 เฮ้อ ไปไปแล้ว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  ยิงมันไปเลยโอเคตุยครับ เรียบร้อย ไปมาทางนี้ครับ ที่จริงเราเรียกได้แมวมาเปิดทางก็ได้นะแต่ผมไม่เอาดีกว่า มาตามทางที่ผู้เล่นไปดีกว่านะครับ ตรงนี้แหละมันจะมีเลดเอฟูซ่าฟาร์มเลดออฟได้ตีมันเลยนี่ไง กิฟฟอนยิงมันชาโลตีมัน ไปตีตีตีเร็ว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 ยืนอึ้งทำไมล่ะเฮ้ยนี่นี่ตีมันมัน ตีมัน เร็ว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  โอเคซี่ครับ กระทับตูดเอช เลดเอฟูซ่าตัวครับเร็ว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 ตีมันตีมันตีมันวู้ เร็ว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  ตีมันตีมันตีมัน วู้ ชาโนตีมัน ตีมันแล้วแล้วไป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  แล้วโอเคซี่นะครับกระทบตูด เรียบร้อย เอาละ แน่นอนก็ต้องมีพวกมารผจญอ้าวเลอิฟูซ่าเอ้ยกริฟฟอนชาโดตีมันอ้าวมีพวกมารผจญเพิ่มมาไหนมาตุ้มเลย มาจัดการอะไรได้มากริฟฟอนชาโดได้มาลุย วู้ฮู้สารสองตัว Devil Trigger เลยนี่อ่านหนังสือเลยอ่านหนังสือความสามารถคือเพิ่มเกียรตินะครับแต่ข้อเสียคือเราจะเป็นเป้านิ่งแล้วโดนโจมตีได้ง่าย กี่ได้แม่เลย ทุบพื้นอ้าว นี่ ตัวถัดไปตัวที่สามอ้าวมันไม่ สี่นี่ ไปกิฟฟอนชาโดไหนมา ปล่อยมันไป เอชวู้ ไปดีกว่า เฮ้ย เลนออฟยักษ์อ้าวบ้าเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรฮะ ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรละอัพเต็มๆหมดละ ไอพวกมารผจญมากันแล้วโอ้โหไอพวกเอ็งเจโร่นี่หว่า โมโตเอ็งเจโร่ครับโอ้โหมีบาฟูเมสด้วยไปกิฟฟอนชาโดวู้ ไปแล้ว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 ตีมันตีมันนวดให้นิ่มชาร์จครับชาร์จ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 รวมรวมรวม โดนหมดเกือบทุกตัว ไหนมาไอ้บ้าไอ้เสือตาย เรียกไหนแม่มาเสือฟื้นคืนชีพนี่อ่านหนังสือเลย เพื่อให้เกรดลดลงด้วยนะฮะ ไปไปตีมันตีมันกิฟฟอนชาโดไหนมาจัดการมันเลย ว่าไงครับไอ้ไพโรแบท ไอ้โปโตเอ็งเจโร่จัดการมันเลยทั้งสอง มาช้าครับ โดนกันทั้งสองอุ้ยบ้าเฮ้ยโดนน้ำแข็ง ไม่โอ้โหยัดโด ไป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 เอากิฟฟอนแตกเดี๋ยวเฮือ ไหลมา โอ้ยเดี๋ยว หลบกันหลบกัน โอ้ยไงไปไปไปตีมันยิงเลเซอร์สวย ทิ่มไปเลยบอมเมดตุยครับ มาเลยพวกโปโตเอ็งเจโร่แล้ว หาครับรอ มา โดนกันทั้งสองไปกิฟฟอนชาโดเร็ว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 ตีมันนวดให้นิ่มแล้วก็ตีมันให้ตายเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ไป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  มาชาร์จ เด้งเลยไปชาโดตีมันตีมัน มาชาร์จสายฟ้าเพชรฆาตมานวดนวดนวดเร็ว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 นี่ วงจักรกิโยติน หมุนเข้าไป เร็ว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  ไปไปไปเร็ว มันจะตายแล้วเร็วเร็วเร็วมาไหนมาเป็นอุกกาบาต <laughs> วู้ฮู้ สนุกจริงๆเว้ย ไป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 มันจะตายแล้วครับ อุ้ยหลบได้ ไป ไม่โดนมาเลเซอร์หลบได้ มา ไอ้ตัวนั้นมันจะตายแล้วครับโอเคตุย ทิ่มมันเลย มาอีกตัวเดียว ยิงเลเซอร์ไปตุยเลยเหรอฮะ <laughs> หมดยังเอ่ยเหลือไพโรแบทครับ ปิดสวย วู้ โอเคทางก็เปิดเรียบร้อย ไปกันต่อเลยครับผม เก็บไว้ออฟก่อน แต่ตรงนี้นะครับจะมี Secret Mission นะจ๊ะไปทำกันเองนะครับผม ไปดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เลดออฟนี่เก็บแค่พลางๆเอาไม่ต้องเก็บเยอะ เพราะว่าไม่ได้อัพอะไรละ ปึ๊บ อ่ะตีไหนก็ได้ <laughs> อ่ะ ปึ๊บ เงียบจังเลยนะหวีคิดถึงแม่อยู่หรือไง
I'd be lying
ถ้าฉันจะตอบว่าไม่ใช่ก็คงจะโกหก แต่ฉันเคยมีอดีตที่ไม่ดีกับที่นี่เท่าไหร่ อ๋อเหรอ มีปมนั่นเองครับไม่เป็นไร ไป มีกิฟฟอนมาเป็นคู่หูกับชาโดว์ด้วยไนท์แมร์ก็ด้วย จากการลากไม้ครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกรดเรา ไป โดดไป ตีสักหน่อย ปึ๊บ <laughs> ไป โอ้ลงศพเต็มเลย ปึ๊บ มีพวกมารผจญ กิฟฟอนชาโดไปไปไปเร็วเร็วเร็ว ไหลมาวู้ฮู้ฮู้ เร็ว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 ยิงมันทิ่มไปสายฟ้าพิฆาตมากิฟฟอนเดวิเกอร์ครับ ไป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 ไอ้ตัวนั้นมันซีแล้วเหรอ เอ้ยบ้าเอ้ยไม่ถึง วู้ไปไปไปอุ้ยอีโต้คู่นวดนวดนวดตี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 มันตีมัน เอ้ยวู้ไอ้ตัวนั้นก็สิ้นละ ยิงเลเซอร์ไป ตัวไหนซีด ริปเปอร์ครับ โอ้มาริปเปอร์ตัวหนึ่ง ปิดสวยเรียบร้อยครับ ก็เปิดเรียบร้อย เอาละไปกันต่อเลย ปิดดูสติ๊กเกอร์ก่อนโอเคไป อ๋อมีกินออฟ เก็บก่อน ข้าไม่ชอบที่นี่เลยแต่คิดว่ามันน่าจะมีทางผ่านให้เราไปนะ ก็ต้องมีอยู่แล้วละ เอาเอฟูซ่าครับไปนวดนวดไปไอตัวนี้บางครับไม่ต้องห่วงหรอกโอเคสิ้นละ เก็บเกตไปพังๆอุ้ยโดนเฉยบ้าเฮ้ย ทำให้ฉันดูแย่นะ นายจัดการตัวนี้ก่อน ไปกิฟฟอนชาโดไป ทิ่มไป ริปเปอร์ครับ ไปนวดนวดนวดทิ่มไปทิ่ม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  วู้ทิ่มไปครับ เรียบร้อยไป โอเค ตรงนี้ ปึ๊บ คิดว่า Dante ตายยัง
Quite
ก็เป็นไปได้ ไม่มีเหตุผลที่ราชาปีศาจจะไว้ชีวิตเขา ไม่ตายหรอกเขาเป็นพระเอกของซีรีส์นี้ไม่มีทางตายง่ายๆหรอกมาแล้วครับไอ้พวกมาผจญอิโต้คู่ไหนมา ไปกันเลยกิฟฟอนชาโดไหนมาวู้ฮู้ฮู้โอ้มีบาฟูเมตด้วย โอ้ยอิโต้คู่เก็บเกตก่อน ยิงเลเซอร์ไปวู้ฮู้ฮู้ ความมันเริ่มขึ้นแล้วทิ่มไปครับ เฮ้ย นวดให้นิ่มตีมันให้ตายแล้วหลบได้ ทิ่มไปครับ ไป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 อีโต้คู่แล้ว จัดการมันโอเคสิ้นละเก็บเกต อีโต้คู่อีกตัวหนึ่งครับแล้ว ปล่อยเลเซอร์เป็นลูกตัววีครับ โดนเต็มโอ้ยโต้คู่เยอะจังเฮ้ยตรงนั้นมีเบฮิมอสด้วยเหรอเพิ่งเห็นเดี๋ยว กัน ไอ้กิฟฟอนชาโดตีมัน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 นู่น ไปไปไปแล้ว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 วู้ฮู้จัดการอีโต้คู่ก่อนดีกว่าไปตีมันแล้วอ่านหนังสือไว้แล้วเพิ่มเกรดไปด้วย เร็ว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 
In the
ไปไปไปแล้วแล้วแล้วโอเคสิ้นละ
in an hour.
โอเค เลยแค่เบฮิมอสครับ โอ้โหหลบได้จ้า วู้ ไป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 ตีกรอบไม่ให้แตกร้องเป็นช้างเลย เร็ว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  เร็วเร็วเร็วปล่อยเลเซอร์มาครับโอ้โหมันคลั่งมันคลั่ง เกาะแตก เร็ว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 ตีมันนวดให้นิ่มตีให้ตาย ตีหนามเพชฌฆาต ไปวู้ฮู้ฮู้ เร็ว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  วู้ฮู้ฮู้ ชาร์จอุ้ยหลบได้ครับไหนมา วู้ไปไปไปเร็วเร็วเร็วตีมันตีมัน ชาโดเดวิเกอร์เร็ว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 โอเคซิ <laughs> เรียบร้อยทางก็เปิดแล้วครับผมแม่เล่นสนุกจริงเล่นตัวละครวีเนี่ย ไปกันต่อเลยครับผม
Return.
กลับมา
If we had the
ถ้าเราได้ดาบปีศาจสปาร์ด้ามา
Nero might
เดี๋ยวเราอาจจะเอาชนะราชาปีศาจได้นะ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วต้องทำได้วี ขอบคุณที่ชม โอ้โหตรงนี้มันอะไรเนี่ย ทางปิดโอ้โหยัดแค่แฟนคลับพี่เอกเต็มเลย โอ้โหสมาคมฮาร์ดร็อกเกอร์แห่งประเทศไทยเยโด มากันแล้วปีศาจเอก มาโกที่ไหน จะตีให้ร้อนในให้กระจายไป กิฟฟอนชาโดจัดการมัน ว้าว มาลงมาเรียกนายแม่มันเลยกว่า ว้าวลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาแล้วแล้วลงมาสิ ไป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  จัดการมัน ยิงเลเซอร์ไป วู้ ไปไปไปแล้วแล้วแล้วยิงเลเซอร์นะครับ แตก แล้ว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  เอ้ยตัวนั้นโอ้โหเก็บไม่ทันไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้ แล้วแล้วแล้วมันจะอยู่ข้างบนอีกนานไหมเฮ้ยนี่ยิงเลเซอร์ ไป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 ยิงเลเซอร์แบบ เอาแยะเอาแยะโอเคสิ้นแล้ว ไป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 ตีมันตีมันตีมัน แล้ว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  โอเค ไปชาร์จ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 ไม่โดนไม่เป็นไร กรรไกรตัดหัวร้อนในกระจาย <laughs> ไป ใครอยากร้อนในกระจายอีกเข้ามาเลยวู้ฮู้ฮู้ไปแล้ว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  ริปเปอร์ก็มาครับ มีใครมาอีกไหม อ้าวอีโต้คู่ก็มาครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน มาปีศาจเอกจะตีให้ร้อนในให้กระจายแล้ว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 ตีมันตีมันโอเคซีด Triple S ครับแล้ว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 อีโต้คู่ วู้ฮู้ฮู้ มาชาร์จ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  เต็มเต็ม เอ้ยแล้วแล้วแล้วโอเคสิ้นละ เอสเรียบร้อยวู้ ปีศาจเอกทุกตัวร้อนในกระจาย <laughs> ไปกันต่อเลย สนุกจริงๆสไลด์ไปเลยครับ ร้องเพลงชิวๆ โดดไป เอ๊ะเจ้าสี่มีโทรศัพท์ด้วยไปดูซิว่ายังใช้ได้ไหม ก็ต้องใช้ได้อยู่แล้ว จอดเลียนกดเบอร์โทร เอาล่ะสาวน้อยถึงคิวเธอแล้วห้ามจังเลยนะไอ้ลูกเจี๊ยบ โอ้โห โอ้ นี่ ตีลังการถแบบ slow motion โอ้ โคตรโหดเลยเจ๊ โอ้โห รถไม่พังเลยสุดๆจริงๆ ประทับใจปะ แม่ไอ้กิฟฟอนนี่สร้างสีสันดีจริงๆภาคนี้ ไปกันต่อเลยครับผม
This
การมีอยู่นี่
it's the
ต้องเป็นดาบปีศาจสปาร์ด้านั่นนะ
No doubt
ไม่ต้องสงสัยเลย โอ้ ไอตัวจากภาคแรกครับ ดาบสปาร์ด้าอยู่ข้างบนนี่เอง
โอ้นั่นมันเหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยพวกแกกำลังเต้นรำถวายสปาร์ด้าสินะเนี่ย
โนบอดี้ครับ
ว้าวใจเย็นโทษทีที่รบกวนการเต้นของพวกแกนะเพื่อน
ฉันจะเอาดาบนั่นลงมา รู้ไหมต่อให้พวกแกเต้นรำบูชากันไปเท่าไหร่สปาร์ด้าก็ไม่มีความสุขขึ้นมาหรอก <laughs> มาเลยครับไอ้ตัวนี้เรียกไนท์แมร์มาเลยไอ้ตัวนี้อันตรายครับภาคแรกก็อันตรายเหมือนกันแล้วแล้วแล้วตีมันตีมันตีมัน โอ้โหนวดมาให้เนี่ยแล้วแล้วแล้ว ไปแล้ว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 ตีมันตีมันโอ้โห ไปแล้ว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  เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะอ๋อไนท์แมร์ยิงเลเซอร์ครับ โอเคโอเคดีมากดีมากไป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 ยิงเลเซอร์ไป ไปนี่เยาะเย้ยเลย หน้ากากของมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้านั่นเป็นเทคนิคของแกแล้วก็ฉันจะระวังแล้วกัน ไปเลยไปเลยนวดมาให้นิ่มโอเคซีดละโอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้สิเอ้ย ทิ่มไป มาอีกตัวนึงครับ เฮ้อ ไปแล้วแล้วแล้วตัวสุดท้ายโอ้โห แล้ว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 มาเกี่ยวเหือ เกี่ยวตีนครับ โดนจนได้บ้าเฮ้ย ไปแล้ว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 ตีมันนวดมาให้นิ่มมาเกี่ยวตีนหมุน ว้าวไป มาสายฟ้าเพชรฆาตไปแล้วแล้วแล้ววู้ไปตีมันตีมันนวดมาให้นิ่มแล้ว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  ไปแล้ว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  ตีไปตีไปตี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 เฮ้อ แล้ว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 ตีมันนวดมาให้นิ่มแล้วก็ตีมาให้ตายนวดเข้าไปตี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 โอเค ปิดฉากวู้ฮู้ฮู้ เรียบร้อยครับไอ้โนบอดี้ โอ้ เอาละแบบนี้จะเอาดาบปีศาจสปาร์ด้าลงมายังไงเอ่ย ลากต้นไครฟอร์ด อ๋อทิ่มเข้าไปในรากไม้ แล้วไม้ก็จะสลาย ซีดทันที โอ้ ล่วงมาแล้วครับ อ้าวปล่อยไม้เท้าเลย ดาบสปาร์ด้าครับ ดีไซน์นี่โคตรอัปลักษณ์ขึ้นเยอะเลย <laughs> ในสำหรับภาค 5 นะ เฮ้ยวิจะถือไหวเหรอ ดูเหมือนดาบนี่จะหนักไปหน่อยสำหรับฉันนะ
อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียว ใจเจ้ามันได้จริงๆนะหวีแต่ข้างในเจ้ามันปวกเปียกไปหน่อย <laughs> ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้านะข้าบอกเอาไว้ก่อน
เด็กนั่น Nero เขาแกร่งพอ
มันเรียก
ชาโดมีอะไรเหรอ เหมือนจะเจออะไรสักอย่าง โหลากมาเลยถือไม่ได้ฮะลากมาเลย โอ้ Dante Dante อยู่ตรงนั้นนั่นเองฮะนั่งหลับอยู่ตรงนั้นโห หลับมา1 เดือนเด็ดแค่ไม่กลัวไม่กินอะไรเลย หลับอยู่ตรงนี้ โอ้โหเหมือนมีใครมาโอบ <laughs> วีก็เอา Dante ลงมาครับผม
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
ดาบปีศาจสปาร์ด้า มันกลบกลิ่นอายของ Dante เอาไว้
ทำไมเจ้านี่มันช่างโชคดีเหลือเกินนะ วี ไม่ดึงสติก่อนไม่เอานะ
ถ้ามีเพียงแค่นายเอาชนะยูริเซนได้ ถ้ามีเพียงแค่ ไม่
วีไม่
ถ้าเพียงนายไม่เคยมีตัวตนอยู่แล้วก็ ฉันก็คง
เฮ้ยทำอะไรอย่านะวีไม่ เฮ้ย
ตัดจบแบบละครไทย <laughs> Dante ตื่นขึ้นมาแล้วครับผมแรงเอสเยโด น่าขึ้นภาพให้ดูหน่อยสิ แหวะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า part หน้าสนุกกันแน่นอนครับผม